Morning ทุกคน ตื่นมา 5:30กับ ฝนที่ ตกพรำๆ ก็เลยต้องตัดสินใจตื่นแล้วก็เดินไปห้องน้ำล้างหน้าแปรงฟันกันดีกว่า ห้องน้ำอยู่ทางนั้น ห้องน้ำที่นี่ไม่ค่อยสะอาดเท่าไหร่ แต่ว่าก็พอมีให้ใช้ได้ ถ้าเกิดว่าจะใช้อะไรส่วนมากก็ใช้ในเมืองอันที่เราถ่ายให้ดูตรงนั้นมันจะค่อนข้างสะอาดกว่าเนาะ Morning day 5 ไวเนาะออกมา 5 วันแล้ว เมื่อกี้ตอนเดินมาคลิปแรกสุดยังไม่พร้อมเดินมาแบบงัวเงีย นี่เรามาใช้อ่างอันนี้มาแต่งตัว นิดหน่อยล้างหน้าแปรงฟันให้แบบให้เพียบพร้อมขึ้นมานิดนึง แต่นี่เพิ่ง6 โมงเองนะเนี่ย6 โมงตรงเลย แต่ว่าฟ้าสว่างแล้ว <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเราจะได้ออกเร็วหรือว่าจะยังไง เดี๋ยวมา Morning Update ก่อน ไม่รู้ว่าเมื่อวานอัปเดตถึงไหนนะ แต่ว่าแผนที่เรารู้นะตอนนี้ที่คุยกันล่าสุดจนถึงนะตอนนี้ก็คือ วันนี้ตั้งใจว่าจะออกจากที่นี่แล้วก็ลงไปทาง Noosa Beach แล้วก็ทางนั้นน่ะเขามีแคมป์มีเต็นท์ มีคล้ายๆ caravan park ให้ camping เราอาจจะไปแบบตั้งเต็นท์ที่นั่น หลังจากไปถึงเซตเต็นท์อะไรเสร็จแล้วก็จะไปเดิน trekking คือที่นูซ่าเราเคยไปมาแล้วนะ <laughs> แต่เพื่อนยังไม่เคย ก็มันก็จะมีแบบ trekking แบบให้เดิน แล้วก็จะมีเหมือนแบบช้อปปิ้งเล็กๆ อะไรอยู่ตรงใจกลางเมือง ก็อาจจะไปดูซื้อของนิดหน่อย มีของ list รายการที่เราอยากจะซื้อ แล้วก็ มีแล้วก็อาจจะไปเดิน แล้วก็ไปนั่งเล่นชมวิว แล้วก็ค่อยกลับมาเต็นท์ที่เราเซตไว้ อันนี้คือแผนที่ วางแผนไว้เมื่อวาน <laughs> แต่ว่าตอนนี้ตื่นมาพร้อมเสียงฝน ฝนตก เห็นเพื่อนพูดว่าอาจจะได้ใช้แผน B แต่ว่าแผน B คืออะไร ไม่รู้ รู้สึกว่าจะไม่ได้วางแผนแผน B ไว้ แต่ก็เดี๋ยวดูว่าแผน B นี้คือเราอาจจะแบบไปหาที่พักแทนที่มันเป็นเต็นท์ หรือว่าเราอาจจะแบบไม่ได้ออกจากที่นี่ เพราะว่าไม่รู้จะเก็บเต็นท์ยังไง มันเลอะเทอะเหรอ <laughs> ไม่รู้เหมือนกัน เอาเป็นว่าเดี๋ยวก็ลองไปดูไปด้วยกันเลย นี่เรามาห้องน้ำเนาะ เราบอกไว้ตอนที่เราเดินมาว่าห้องน้ำมันอาจจะแบบไม่ค่อยสะอาด ก็เลยเปิดให้เพื่อนดูแวบๆว่ามันเป็นยังไง คือมันไม่ใช่ไม่ค่อยสะอาด มันสะอาด แต่ว่า มันเป็นแบบเนี้ย เป็นส้วมหลุม เห็นไหม คือห้องมันเป็นส้วมหลุม มีทิชชู่ มีอะไรให้เรียบร้อย มีอ่างล้างหน้า มันสะอาดแต่มันเหม็น <laughs> มันเป็นหลุมแบบมันไม่ได้มีชักโครกนะ มันคือ เปิดไปแล้วมันก็คือทุกคนที่ ทำภารกิจอะไรอย่างงี้ก็จะรวมๆกันอยู่ในนั้น พอเปิดมามันก็จะมีแมลงขึ้นนิดหน่อย ตัวเล็กๆไม่ได้อันตรายอะไร แล้วก็มีกลิ่น แต่ว่าเราก็มีทิชชู่ มีน้ำอะไรให้พร้อม อ่ะ น้ำ น้ำอันนี้คือ กินไม่ได้นะ ใช้ได้แค่ล้างมืออย่างเดียว ก็คือแทบแคมปิ้งแทบทุกที่เขาจะมีป้ายนี้ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นตามในเมืองอะไรเงี้ย พวกน้ำก๊อกอะกินได้ ก็ทำไมเราถึงซื้อแกลลอนมาแล้วก็ เติมน้ำจากในเมืองก็เพราะว่าน้ำที่นี่ถ้า มันไม่ใช่ทุกแคมป์ที่จะมีห้องน้ำ และแทบทุกห้องน้ำที่เราเคยไปที่มันเป็นห้องน้ำแบบอย่างเงี้ยตามธรรมชาติตามแบบ เขาจะเขียนว่าห้ามกิน หรือบางทีมันก็มีซิงค์น้ำแต่ไม่มีน้ำแล้วก็ต้องใช้แล้วสำรองน้ำไว้ดีกว่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวเราจะเดินกลับไปที่เต็นท์ไปดูว่า แพลน B คืออะไรนะ ถ้ารู้อะไรเพิ่มเติมก็จะมาอัปเดตให้ทุกคนดู <laughs> ไปดีกว่า ตามไปค่ะ ตอนนี้เราเก็บเต็นท์แล้วนะ แพ็คของ เตรียมจะไปต่อ ฝน ได้หยุดให้สักพักหนึ่ง แล้วก็กำลังอาจจะตกเพิ่ม แต่ว่าพยากรณ์เมื่อวานตอนที่เราดูก่อนตั้งเต็นท์เขาบอกว่าฝนไม่ตกแต่ฟ้า มีเมฆกับมีพระอาทิตย์แค่ 2-3 วันนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงคือพายุมาจากไหนไม่รู้ เนื่องจากตื่นเช้าก็เลยแวะมาดูที่ Tin Can bay แต่ว่าฝนเริ่มตกอีกแล้ว พาทุกคนมาดูวิวพร้อมฝน ไม่รู้ว่าอันนี้คือน้ำมันสูงเพราะว่าฝนตกหรือว่ามันเป็นแบบน้ำขึ้นช่วงเช้าหรือยังไง ก็มี ต้นไม้ในน้ำ ก็เป็นเมืองเล็กๆ เป็นมีแบบจุดชมวิว แล้วเขาก็จะมีฝั่งอีกทางหนึ่งเป็น Dolphin feeding แต่ว่าเราไม่รู้ว่าเราจะได้ไปหรือเปล่า กลัวว่าถ้าเกิดว่ามันจะต้องขึ้นเรือแล้วก็ไปก็คงไม่ทำ แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นแบบอยู่ใกล้ๆชายฝั่งอะไรก็เดี๋ยวจะไป ถ่ายรูปดูนิดๆ เดี๋ยวไปดูก่อน เมืองเขาก็ดูสงบดีนะ ถ้าฝนไม่ตกจะดีกว่านี้ <laughs> นี่ที่ให้อาหารปลาโลมา โลมาไม่ใช่ปลาแต่ Dolphin ละกันอะ คนเยอะมาก สามารถเข้าไปได้ยังไง เขาบอกวันนี้มีโลมา7ตัว
Well, Harmony likes to think, I think he's the leader here. He's been out there at the gate, keeping Patch away, but Patch is down there, away from everything. So that's usually Harmony's spot. And Patch is going in and out. So yeah, it's a bit hard to tell, but I think that's how it sort of goes. Beg your pardon?
She's the mother of the cub.
Okay, so this one is Posy.
Doing his dominance male. But they're not even interested.
Is that Harmony bringing something in?
Harmony!
Or is that Patch? I think that's Harmony. Very unusual for Harmony to bring something in. All right, I will.
He must have heard, Donna, that Patch got the record. And he's jealous.
Tanya, can I have a fish for Harmony, please? Is that Harmony? I think it is. It doesn't look like Patch's dorsal fin.
No, it does not.
Very unusual, guys, to see Harmony bring something in.
Now you have to find it when he drops it, girl.
Going for a swim, Bob. Okay, I was just going to say we picked the shortest person on a high tide to go fishing for a sponge.
It's Harmony.
It is Harmony. Well done, Harmony.
Drop it right there.
Let him drop it.
Yeah.
There we go.
<laughs> You have to swim for it, girl.
No, I would leave it there, Barb. Don't worry about it. It's all good.
สิ่งที่เราต้องทำมันก็คือต่อแถวแล้วก็เอารองเท้าวางนะแล้วก็ รอ ตอนนี้ยืนรอมีเขามีตั๋วมาให้แล้วก็รอที่แบบเขาจะเริ่มรันแล้วก็ให้อาหาร dolphin ฟิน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 
Watch your step, guys, as you
Bit of an adventure today.
One. Oh, sorry, Tanya.
One. Sorry. I'll be eight. That's a nice name.
The dolphin.
Come in.
This is the one that says pop the fish under the water. Under. Take your hand out. Take your hand out of the water. There we go. Look at how close you are. Oh, yes, you do.
That was Ella.
A couple of weeks ago.
And
Under the water, under. Beautiful. This is Harmony.
มีการหลงทางนิดหน่อย ขับออกจากไฮเวย์หลงนิดนึงก็เลยพามาทักทายน้องกระต่าย Hello <laughs> อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ถ้ารู้เดี๋ยวจะเขียนไว้ให้นะ Noosa Beach สรุปเราก็มาถึงที่นูซ่ากันแล้วนะทุกคน <laughs> อันนี้เรามาจอดรถที่ทางเข้า trekking แล้วเดี๋ยวเราจะเริ่มเดิน trekking กันก่อน ก็เริ่มเข้าจากตรงนี้แล้วก็เดิน เราเคยเดินรอบนึงแล้วเหมือนกันเมื่อ2 ปีที่แล้ว จะมาเดินใหม่ก็ไม่เป็นไร <laughs> พาทุกคนเดินไปด้วยกันเลย ไปเอาละเรามาดูแผนที่กันก่อน You are here ก็คือเขาจะมี 5 track เนาะ มีแบบ loop สั้น loop 2 3 หรือว่า 4 หรือว่าจะเป็นแบบอันใหญ่ ซึ่งอันที่เราสนใจก็น่าจะเป็น loop 4 เนาะ เพราะว่าเราสามารถได้แบบวนออกไปเห็นทะเลชายฝั่งข้างนอก ก็เดี๋ยวมาอัปเดตว่าเราเดิน loop ไหนนะ ไปจุดพักจุดแรก Boring Pot <laughs> จะมีอะไรอ่ะ หาหินก่อนหินนี้ นี่ไง เห็นไหม Say hello Boring Pot Selfie with เห็นมากเดินไปด้วย เห็นทะเลไปด้วย ฟินมากเลย จุดนี้ชื่ออะไรนะ ใช่ Dolphin Point หรือเปล่า เดี๋ยวเช็คให้ แต่ลงไว้ให้ เราเดินมาถึงจุดหนึ่งซึ่งคิดอยู่ว่าเราจะกินข้าวตรงนี้ดีไหม เพราะมันก็แบบมีร่มไม้ร่มเงา เดี๋ยวไปลองหาพื้นที่ก่อน ทางมีหลากหลายมากเลย บางทีก็เป็นปูนธรรมดา บางทีก็เป็น ทาง คล้ายๆดินแบบนี้ บางทีก็มีน้ำให้ข้ามอยู่บ้างนิดหน่อย ไปเรื่อยๆ ไปหาจุดกินข้าวต่อ เมื่อกี้ไม่ได้แวะนะ ไปจุดต่อไป เอาล่ะ เราได้ที่นั่งกินข้าวแล้ว เป็นใต้ร่มไม้ พร้อมกับข้าวที่ทำไว้ แล้วก็วิวทะเล เดี๋ยวกินข้าวก่อนนะทุกคน อันนี้เป็นแซนด์วิชเอกกับน้ำยาขนมจีนนะ เอามารวมกัน Yummy. Yummy. Hello. I'm still here. Not steal my food. What you want to eat? นะ ยังคงวนเวียน จะเอาอะไรอย่ามาวนเวียนฉันกลัว <laughs> Trekking อันนี้ beach นี้ก็คือทางเดินทางหนึ่งของ trekking นะ ก็คือเดินตาม beach ไปเรื่อยๆ แล้วก็ไปขึ้นตรงฝั่งแบบทางหินด้านฝั่งทางโน้นน่ะ ก็คือคนก็จะเดินไปเดินมาโดยเป็นหนึ่งใน trekking เดินผ่าน beach นะคะ ตอนนี้กำลังเดินกลับแล้ว แต่ว่าเดินผิดทาง เมื่อกี้มันมีทางเลี้ยวใช่ไหม แล้วก็เลี้ยวมาทางนี้ แต่สรุปพอเดินไปถึงเขา ซ่อมทางอยู่ มันคือทางที่เขาปิด เราต้องเดินย้อนกลับมาทางเดิมเพื่อไปเข้าอีกทางหนึ่งแทน ขากลับมีความแตกต่างนะ เห็นเมฆฝนหรือเปล่า รีบไปก่อน เราต้องรีบไปหาที่พักก่อนที่ฝนจะตก ตอนนี้เราเดินมาถึงกลางทางออกแล้วนะทุกคน ใช้เวลาประมาณเกือบ 2 ชั่วโมงได้ <laughs> มาอยู่ที่ Front Beach ของ Noosa Beach แล้วนะ และเดี๋ยวเราจะเดินแบบเร็วๆไป enjoy ตามพวกแบบ shop เล็กๆ shop ต่างๆของที่นี่ ก็ที่นี่นะ ในความรู้สึกเราคือมันเหมือนเป็นแบบแหล่งท่องเที่ยวมี shop ต่างๆ เหมือนแบบมาพักร้อนมา enjoy แล้วเดินไปเรื่อยๆก็มีอะไรให้ช้อปปิ้งเยอะ คราวที่แล้วมาวันศุกร์เสาร์คือแบบคนแน่นมาก แต่ดูไปแบบไวๆ ตัดๆชับๆไวๆแล้วกันเนาะ คือเมืองนี้เป็นเมืองที่แบบเรารู้สึกว่ามันน่ารัก ทะเลก็สวย กิจกรรมก็มีให้เยอะ มีแบบ area มี shop มีร้านอาหาร มีอะไรเหมาะแก่การพักผ่อนหย่อนใจมาก แต่ว่า เราไม่ได้พักเมืองนี้นะทุกคน เพราะเราต้องพยายาม <laughs> เราต้องพยายามประหยัดงบ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราก็จะไปพักไปดูที่แคมปิ้งที่คาราวานปาร์คอีกที่นึง แล้วเดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเราแวะไปดูทางนั้นกันดีกว่า เสียดายมากเลยที่วันนี้ฟ้ามืด แต่ว่าคิดว่ามันก็สวยแล้ว รีบเดินจน หน้ามันไปหมดแล้ว ก็คือ มัน good enough ดีที่ได้มาแวะที่นี่ ถึงแม้ฟ้าจะดำมืดก็ตาม <laughs> ตอนนี้เรากำลังมา caravan park จากจุดที่คิดไว้ว่าเราจะขึ้นไป เราตัดสินใจไม่ขึ้นไปจุดนั้น เพราะว่ามันต้องข้าม คล้ายๆขึ้นเฟอร์รี่ข้ามน้ำไป แล้วก็เลยมาทางนี้แทน ซึ่งอันนี้ก็จะอยู่ติดกับ lake เนาะไม่ใช่ทะเล แต่ว่าจะเป็น lake แต่ก็ดูร่มรื่น น่ารักดีเหมือนกัน มีเรือน้อยๆ เรือน้อยๆ มีคลื่นน้อยๆ ดูน่ารักเนาะน่ารัก เดี๋ยวเราต้องลองรอติดต่อเขาแล้วเราก็จะตั้งเต็นท์
The only tent area, if you want to go only tent, all this green stuff, you can just go there. The parking area just crossing the street, all there.
Yeah.
It's only tent because you can't fit a car there.
อ๋อ
If you decide to go somewhere else, I'm gonna make some marks in the spots that we have. Basically it's all the camping, but something in front is...
ที่พักนี้เป็น caravan park มันก็จะดูฮารุฮารานิดนึง มีห้องน้ำที่ค่อนข้างสะอาด แล้วก็มี อันนี้เขาเรียกเหมือน barbecue area เป็นคล้ายๆ kitchen ปุ๊บเห็นไหม ให้เราแบบทำอาหาร แล้วก็เขาก็บอกว่าถ้าเราไม่เช่าแบบที่มี power เราสามารถชาร์จแบตที่นี่ได้ แต่เดินไปใกล้ๆก่อน อ่ะ อันนี้เดินเข้ามาใกล้ๆ แล้วเขาก็มีเตาบาร์บีคิวเนาะทั่วไป มีไมโครเวฟ มีตู้เย็น แล้วก็มีปลั๊กให้นิดหน่อยเขาบอกว่าก็ถ้าเกิดอยากจะชาร์จแบตเตอรี่ก็มาลอง แต่เราก็จะเอา power bank มาชาร์จที่นี่กัน แล้วก็ที่เราจอดรถเพื่อที่จะ ตั้งเต็นท์ก็จะอยู่ตรงทางนู้น เห็นไหมเห็นรถไกลๆ เดี๋ยวไปตั้งเต็นท์ก่อน เมื่อกี้เป็นหินย้ายมาตั้งเต็นท์ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวลงแถวๆนี้แหละ ตั้งเต็นท์เสร็จแล้ว แต่เนื่องจากเมื่อเช้าที่ฝนตก มันไม่แห้ง เราก็เลยต้องตากไว้ก่อน แล้วรอมันแห้งนิดนึงแล้วเราจะเซตเพิ่ม เหมือน CPU เลย เป็นแบบเนี้ย แล้วก็ปั๊มไปเรื่อยๆจนกว่า <laughs> มันจะพองนะ ก็ใช้เวลาอยู่ เสร็จแล้ว แต่ตรงนี้เปียกนิดนึงนะ จากฝนเมื่อคืน เราก็จะเอาของยัดๆ ไปหยิบ ถุงนอนมาใส่ก่อน ซิปพังแล้วเนี่ย ไม่รู้ว่าจะต้องซื้อใหม่ดีไหม อ้าว เต็นท์นี้เราซื้อตั้งแต่สมัย มาทัสมาเนียใหม่ๆ เมื่อ 3 ปีที่แล้วทุกคน คือเราซื้อมา 30 กว่าดอลเราก็ยังใช้ได้จนทุกวันนี้ <laughs> คุ้มมาก คุ้มจริงๆ ไอ้เขียวน้อย อันนี้เป็นส่วนของห้องน้ำ ค่อนข้างสะอาดเลย แล้วก็ไปดูห้องอาบน้ำกันหน่อย ห้องอาบน้ำ เขามีเป็นล็อกๆ อันนี้ห้องน้ำของผู้หญิง ห้องอาบน้ำก็เป็นล็อกๆ ก็คือที่นี่สะอาดกว่า ฟีดแคมป์ แต่ว่าค่าที่พักก็แพงขึ้นมาอีกนิดนึง น่าจะอยู่ที่ประมาณ 36 เผลอแป๊บเดียวมืดแล้วอ่ะ เร็วมาก ปิดคลิปวันนี้ดีกว่า นะ หน้าก็ไม่ได้แต่ง เอาเป็นว่าเราปิดคลิปวันนี้เราจะกินข้าวแล้วเราก็จะไปนอน เราก็จะบอกลาทุกคน Good night บายบาย ข่าวร้ายทุกคนข่าวร้าย ฝนตกอยู่ๆก็มาแบบไม่ให้ซุ้มให้เสียง เราก็หนักมาก เราก็ไม่รู้สภาพเต็นท์เป็นยังไงนะตอนนี้ เฮ้อ